เหมือนยกตัวอย่างอาจารย์เคยยกตัวอย่างหลายทีอย่างหนึ่งหลีเนี่ยหลีปอโทเราเนี่ยนะหลีมังกรหลีปอโทก็ยังมาพูดว่า ตอนอาจารย์อธิบายเรื่องความเมตตาสัตว์การไม่ฆ่าสัตว์ลดละเลิกการกินสัตว์ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างเงี้ยนะ อธิบายไปยังไงเขาก็เข้าใจนะแต่มันรู้สึกมันพลังยังไม่พอที่จะตัดที่จะชนะกิเลสตัวเนี้ย นะ แต่พอ อธิบายไปจนถึงเอาจุลศีลข้อที่26มาอ่าน อาจารย์ก็อ่าน จุลศีลข้อที่26แล้วก็อธิบายที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการฆ่าการปล้น การฆ่าการกรรโชกอาจารย์ก็อธิบายว่านี่กินเนื้อสัตว์แล้วก็ปล้นชีวิตเขามากินนั่นแหละ เขาเก็ตเลย ปล้นเขากรรโชกเขาเก็ตเลยเลิกกินเนื้อสัตว์เลยเด็ดขาดเลยนะอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจเลยโอ้ตัดได้อย่างเด็ดขาดเลยเพราะเขาเกลียดการปล้นมากเลย รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากมันบังคับมากนะมันโหดร้ายมากมันข่มเหงมากไง หลีเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบการข่มเหงไง ไม่ชอบที่จะข่มเหงใครไม่ชอบให้ใครข่มเหงเขา อะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมเพราะภาษามันจะบอกเมตตาอย่างงู้นงี้ก็ไม่เก็ตเท่าไหร่นะแต่ใช้คำว่าปล้นนี่เป็นลักษณะที่ข่มเหงมากๆเลยเนี่ยเขาเก็ตเลยนะโอ้ ใช่เลยนะมันใจดำเกินไปแล้วอะไรคล้ายๆอย่างนั้นนะมันใจดำเกินไปแล้วคือมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ พอใช้คำที่มันถูกจริตนิสัยเขาก็โอ้โห กินเนื้อสัตว์ใจดำเกินไปมันปล้นกันเลยนะเนี่ยข่มเหงชิบหายเลยเนี่ยนะข่มเหงแบบโหดๆเลยนะเนี่ยนะ ก็ รู้สึกเข้าใจได้ไงแล้วมันเป็นสภาวะอย่างนั้นจริงๆ พอเข้าใจได้เขาก็ตัดรอบได้เลยเรื่องเนื้อสัตว์จบเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นชีวิตจึงต้องมีบางทีต้องมีภาษาที่ถูกกันนะ ภาษาไม่ถูกกันมันไม่ได้นะ บางทีใช้คำว่า อะไรแล้วนะ ใช้ กับคนที่เขา มีจริตกับคำว่าเข้มแข็งหรืออ่อนแอนี่นะเราไปใช้คำอื่นดีงามฉลาดมีปัญญาอย่างนี้เขาก็ไม่เอานะ บอกเฮ้ยเสพกิเลสอ่อนแอที่สุดเลย โคตรอ่อนแอเลยเป็นทาสกิเลสอ่อนแอให้มันจิกหัวอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะชนะกิเลสได้สิเข้มแข็งที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ โอ้บางคนเขาอินกับคำนี้นี่เขาเอาเลยนะเอาชนะกิเลสดีกว่าเข้มแข็งที่สุดเลยไม่มีอะไรมาข่มเหงให้เราได้ไม่มีอะไรมาข่มเหงให้เราทุกข์ให้เราทำชั่วได้อย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ต้องใช้คำต้องดูจริตนิสัยเขาอ่ะเขาเป็นคนโอ้ชอบคำว่าเข้มแข็งชอบสภาพเข้มแข็ง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ส่วนคนที่เขาชอบความสะอาดนี่นะไปใช้คำว่าเข้มแข็งอ่อนแอนี่เขาไม่แคร์ไม่ get เลยไม่ get เลย นะบอกกิเลสสกปรกที่สุดเลยนะไม่มีกิเลสในสะอาดที่สุดเลยโอ้ใช่เลย มันถูกจริตเขา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันต้องมีคำที่มันถูกจริตนิสัยอย่างนั้น ถ้าคนชอบดีชอบชั่วนี่ก็ต้องบอกนั่นมีกิเลสในละชั่ว ไม่มีกิเลสในละดีสุดเลยดีสุดดีเลยเงี้ย โอ้รับได้รับได้ get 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 โอ้โอ้ใช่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 นี่ อย่างเงี้ย มันจริตนิสัยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้ต้องไปหาคำที่มันถูกจริตนิสัยเขานะ ต้องหาคำที่ถูกจริตนิสัยเขา ส่วนพวกที่ชอบกำไรขาดทุนนี่ก็นะอีกกลุ่มหนึ่งนะท่านสายที่ชอบกำไรขาดทุนนี่ก็บอกเราก็ต้อง มีกิเลสในละขาดทุนที่สุดในโลกเลยขาดทุนชิบหายเลยนะย่อยยับเลย ลดกิเลสได้ในกำไรสูงสุดเลยของชีวิตเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็โอ้ก็อธิบายไปสิว่าขาดทุนยังไงกำไรยังไงก็อธิบายไปอย่างนี้จะรับได้ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาจะคุยกับแต่ละคนแต่ละคนคราวนั้นต้องดูว่ากิเลสของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงอาจารย์ถึงถามชอบถามว่าที่ทุกข์อย่างเงี้ยคิดยังไง คิดยังไงถึงได้ทุกข์ คิดยังไงถึงได้ทุกข์ อาจารย์ต้องรู้ข้อมูลนี้นะ ถ้าไม่รู้มันบอกเขาไม่ถูก คิดยังไงถึงได้ทุกข์พอเขาบอกความคิดเข้ามาเราจะรู้ว่า จริตนิสัยเข้าไปอย่างเงี้ย พอจริตนิสัยเข้าไปอย่างเงี้ยอาจารย์ต้องแก้ลำแล้วทีนี้เราต้องคิดแก้ลำว่า เอ๊ะจริตนิสัยอย่างนี้เนี่ย น่า ก็ต้องอธิบายเขาว่าคิดแบบกิเลสนะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าคิดแบบพุทธะนะมันจะ กลับหัวกัน มันจะกลับหัวโดยอาศัย คำที่เขากำลังทุกข์อยู่งั้นแหละจริตนิสัยที่เขากำลังทุกข์อยู่งั้นน่ะ เขาอยากได้อะไร หรือเขาชังอะไรตอนนั้นเขาชังอะไรเขาชอบอะไร ต้องรู้ว่าเขาชังอะไรเขาชอบอะไร ชังอะไรชอบอะไรแล้วจริตนิสัยเขาเป็นยังไงนะ ชังอะไรชอบอะไร เขาใช้ภาษาในความชังความชอบนะความสุขความทุกข์ของเขานะเขาใช้ภาษาอะไร จึงต้องรู้ภาษาของเขาเพราะภาษาของเขานะมันคือจริตนิสัยของเขาหรือจริตนิสัยของกิเลสเขา มันจะได้หักลำได้ถูกไม่งั้นหักลำไม่ถูก หักลำกิเลสไม่ถูกดิไม่หายนะอยู่งั้นนะ หักไม่ถูกมันก็อยู่งั้นนะมันไม่หายสักทีมันไม่เก็ตสักที มันไม่หายสักทีมันไม่เก็ตสักที นะแต่ถ้าใช้คำที่ถูกนี่เปี้ยงเดียวเลยนะเปี้ยงเดียวอยู่เลยเหมือนกัน นะ อย่างพระพุทธเจ้ารู้จริตของพระราหุลใช่ไหม ชอบความยิ่งใหญ่นะโอ้พระสารีบุตรสอนยังไงยังไงอธิบายยังไงก็ไม่บรรลุสักที พระพุทธเจ้ารู้แล้วลูกกษัตริย์นี่แม่ชอบ ใหญ่ชอบโตนะชอบ ใหญ่โต พระเจ้าก็เปี้ยงเดียวเลยเธอจงทำตัวเหมือนแผ่นดินเท่านั้นนะบรรลุเลย โอ้แผ่นดินนี่ใหญ่ไหมใหญ่ แล้วพระพุทธเจ้าก็อธิบายแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่นี่นะรับได้หมดนะใครจะขี้รถเยี่ยวรถใครจะด่าใครจะ ทำดีทำไม่ดียังไงรับได้หมดเลยนะโดยไม่ชอบไม่ชังอะไรพระพุทธเจ้าก็อธิบายไม่มีความชอบความชังอะไรเลยนะพ้นทุกข์เลยสบายโอ้พระราหุลก็น้อมนำมาใส่ใจเลยนะมาปฏิบัติเป็นอรหันต์เลยอย่างเงี้ย พ้นทุกข์เลย จริตนิสัยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย โอ้ต้องดูนะว่าชอบอะไร นะส่วนนายช่างทองเนี่ยนะชอบความสวยงามเป็นไงนายช่างทองชอบความสวยงาม นะ พระสารีบุตรท่านก็กะจะช่วยโดยนะเอานี่ให้ไปอยู่เปื้อนๆนี่มันก็ไม่ตายอยู่เปื้อนๆก็ไม่ตายไม่เป็นไรก็ให้ใช้ผ้าคลุกฝุ่นใช้อะไรอะไรไม่เก็ตเลยนะไม่พ้นทุกข์เลยนะ ยังไงจะท่านก็จะพิสูจน์ให้เห็นไงว่า นี่คนเรามันอยู่นี่มันก็ไม่เป็นอะไรหรอกเนี่ยใช้ผ้าคลุกฝุ่นใช้อะไรมันก็อยู่ได้มันก็มีความสุขได้คนเรามันไม่ตายหรอกไม่เป็นอะไรหรอกแต่ไม่เก็ต พอพระเจ้ารู้ไปดูดอกบัวไป ดูดอกบัวตั้งแต่ขึ้นมาใหม่ๆตอน สายๆแล้วก็ตอนเย็นๆไปเห็นดอกบัว ขึ้นมาใหม่ๆตูมๆบานไปตอนเที่ยงตอนเย็นโรยไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชอบดูโอ้พิจารณาไปถูกจริตนะชอบความสวยความงามในช่างทอง ชอบความสวยความงามเจรไนทองโอ้ชอบความสวยความงามอย่างงี้ให้ไปดูดอกบัวก็ ดูยังมีความสุขยังมีฉันทะที่จะดูรายละเอียดการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นความไม่เที่ยงบรรลุธรรม <laughs> ก็อย่างเงี้ย นะ เพราะนี่คือความลึกซึ้งนะโดยอาศัยทฤษฎีหลักคือการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงการเข้าใจไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีของกิเลส และประโยชน์ของการ ไม่มีกิเลสอย่างเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งอาศัยแก่นแกนอันนี้เป็นหลัก และก็การลดกิเลสไปเป็นลำดับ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  อาศัยแก่นแกนนี้เป็นหลักทฤษฎีนี้เป็นหลัก เสร็จแล้วจากนั้นเป็นไง ทฤษฎีนี้ปฏิบัติศีลอย่างพอเหมาะพอดีตามฐานพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสพิจารณาวิปลาสสี่ของกิเลสอันนี้จะเป็นแก่นแกนเป็นหลัก นะเพื่อที่จะกำจัดสุขลวงทุกข์จริงตัวชอบชัง อาศัยแก่นแกนตัวนี้เป็นหลักล้างความยึดมั่นถือมั่นให้พ้นทุกข์ไปเป็นหลัก อาศัยตัวนี้เป็นหลักที่เหลือก็คือจริตนิสัย เลือกจริตนิสัยให้ถูกกัน หาคำที่ถูกจริตนิสัย นะเมื่อเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งแล้วที่เหลือก็ หาทางสื่อกันให้เข้าใจ ให้ถูกจริตนิสัย นะชีวิตก็จะพ้นทุกข์ได้ เนี่ยคือหัวใจที่สำคัญที่จะพาพ้นทุกข์เป็นศิลปะที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก อันนี้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะ ไม่ใช่เราไปคุยกับใครก็ใช้แต่ทฤษฎีเดิมแล้วก็ไม่ดูจริตนิสัยเขาเลย แน่นอนโครงสร้างหลักเราต้องบอกไปทฤษฎีหลักเป็นอย่างนี้นะ ทฤษฎีหลักเป็นอย่างนี้แล้วก็ จริตนิสัยเขาเป็นยังไง นะใส่คำให้ถูกจริตนิสัย เขาชอบอะไรเขาต้องการอะไร และเขาไม่ต้องการอะไร สิ่งที่เขาต้องการนะทุกคนต้องการ ความผาสุกทั้งนั้นแหละ นะต้องการประโยชน์ต้องการความเข้มแข็งต้องการความสะอาดต้องการความดีงามต้องการอะไรอะไรอะไร ชีวิตเขาอินอะไรในตรงนั้นต้องการความสวยงามก็ต้องบอกลดกิเลสเนี่ยสวยงามที่สุด มีกิเลสเนี่ยเลยขี้เหร่ที่สุด ก็อธิบายไปว่าจะอธิบายยังไง นะอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็อธิบายต้องการความเก่งเนี่ยอะไรมันเก่งที่สุดในโลกลดกิเลสได้เก่งที่สุดในโลก เก่งที่มีค่าที่สุดด้วย เขาต้องการสิ่งที่มีค่าที่สุดก็ต้องเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดก็ต้องลดกิเลสได้นี่แหละ ก็ต้องการอะไรล่ะในโลกคนต้องการอะไร คนต้องการอะไรก็เอาอันนั้นให้เขา แล้วให้รู้ว่าลดกิเลสนั้นได้สิ่งนั้นที่เป็นทิพย์เลยดีที่สุดเลย จะได้สิ่งนั้นที่ดีที่สุดแต่ถ้าเสพกิเลสเนี่ยจะได้ สิ่งที่แย่ที่สุดเลยไอ้ที่เขาต้องการจะได้มันจะไม่ได้มันจะได้สิ่งที่แย่ที่สุด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะนี่ก็เป็นหนึ่งใน การที่จะค้นหาจริตนิสัยในคราวนั้นคราวนั้นด้วยนะแล้วคนคนหนึ่งมันไม่ใช่เหลี่ยมเดียวมุมเดียวนะจริตนิสัยมันไม่ใช่อันเดียวนะ ไปถูกครอบงำมาเนี่ยต้องไม่รู้กี่อย่างกี่อย่างกี่เหลี่ยมกี่มุมอ่ะถูกครอบงำมาต้องไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุมก็ต้องล้างไปหมดอ่ะกี่เหลี่ยมกี่มุมก็ล้างออกไปล้างออกไปล้างออกไป นะสุดท้ายก็เหลือไม่กี่เหลี่ยมไม่กี่มุมก็เปี้ยงอันเดียวหมดเลย อย่างเงี้ยเป็นต้น นี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย นะ โอเค โอ้โหพูดมาแป๊บเดียว นะเพิ่งจะพูดเรื่องเดียวนั่นเนี่ยเรื่อง เพิ่งจะพูดเรื่องเดียว อธิบายเรื่องเดียวเรื่องผักขี้เหร่นะ นี่ชาดกนะชาดกภูผาฟานามนี่นะผักมันแก่นนะโอ้โหเล่าเรื่องผักแก่นอย่างเดียวเลยนะเรามาดูแลผักไม่ทันแล้วผักมันแก่นนะผักแก่นอย่างเดียวเนี่ยไปถึงนิพพานนะ นิพพานังปรมังวัฏน นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายนะสัตบุรุษหรือผู้รู้ทั้งหลายกล่าวไปสู่นิพพาน อาจเป็นความพ้นทุกข์หรือเป็นสุขอย่างยิ่งทั้งนั้นนะหรือยิ่งกว่าสุขทั้งนั้นนะ ไปสู่ความพ้นทุกข์ไปหมดแหละนะอธิบายอะไรก็จะไปสู่ความพ้นทุกข์กับไปสู่การประมาณที่พอเหมาะ จะอธิบายอะไรอะไรก็ตามนะจะอธิบายผู้รู้นะสัตบุรุษนี่จะอธิบายไปสู่ความพ้นทุกข์และการประมาณที่พอเหมาะทั้งนั้นแหละไม่มีอื่นจากนี้หรอก ไปสู่ความพ้นทุกข์ แล้วก็การประมาณที่พอเหมาะทั้งนั้น อะไรจะเป็นประโยชน์สูงสุดในคราวนั้นอะไรจะพ้นทุกข์ได้และอะไรจะเป็นประโยชน์สูงสุดในคราวนั้นได้ เนี่ยคือ สิ่งที่เป็นสาระที่สุดในชีวิต ไม่มีอะไรเป็นสาระกว่านี้ นะ แล้วก็มีเหตุการณ์ก็ดีเนาะโอ้นะมีเหตุการณ์ที่ภูผาฟ้าน้ำทำให้ได้อธิบายธรรมะโอ้โหละเอียดละออ นะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ไหม ได้เลยเนาะไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเรื่องเลยอันนี้ประยุกต์ใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะ จากเรื่องเดียวนี่เรามีปัญญาเราจะไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเรื่องเลย นะไม่ใช่ว่าอธิบายเรื่องผักแต่ จะใช้ได้เฉพาะเรื่องผักนะไม่ใช่นะ เรื่องผักเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะ เนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้สารพัดเรื่องทุกเรื่องเลย นะ เอาเรามาดูข่าวๆโดยรวมกันแล้วกันนะแล้วก็จบกันวันนี้โอ้พูดแป๊บเดียวนะ